บอกให้ไปเอาเองน้ำอ่ะ
เธอเขาเผ็ดจริงๆ เผ็ด เขาเผ็ดจริงๆเธอเผ็ดมาก
ไป ก็แบบน้ำ ว่าแล้วทำไมฝนตก
ทำไม
เพราะ
แปลกขนาดนั้นเลยเหรอ
แปลกดีฝนตกเลยเนี่ย
ก็เขาหิวว่าฝนตกขนาดนี้ออกหาอะไรกินข้างนอกก็ไม่ได้ด้วยเลยต้องทำกินเองนี่ไง
แล้วทำอะไรกิน
สปาเกตตี้ผัดขี้เมาสูตรของเขาเอง
ไหน เอาก็หิวอยู่พอดีเลยมาเราไปทำดีกว่า
ไส้กรอกเขาต้องหั่นยังไงเนี่ย
นี่เห็นแบบนี้
อันนี้อ๋อยาวๆอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ใช่แบบนี้
ยังไง
ตัดมาก่อนแล้วก็เชื้อระวังไม่เหนียว
อืม
อ่ะทีละชิ้นเลย เชื้อ เชื้อ
อืม
นี่
โอเคได้
ใช่ไหม
นี่ดูดิ
เส้นสุกอย่างเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกันนะเขายังไม่รู้เลยว่าแบบไหนเรียกว่าสุก
แล้วทำไมไม่เรียกเขามาล่ะฮะ
ก็เขาอยากจะลองทำเอง
กินได้แน่นะ
กินได้แต่ไม่รู้อร่อยเปล่า
อร่อยที่สุด
อืม
ให้กำลังใจ
มาเลยเลยรีบช่วยทำให้เสร็จเลยเพราะเขาหิว
อ้าว เมื่อกี้บอกจะทำเอง เดี๋ยวนะ
ก็เขาหิวแล้วอ่ะถึงเวลาที่ต้องกินแล้ว
เบาๆดิเนี่ยกระเด็นหมดแล้วเดี๋ยวว่าเข้าตา
นี่ไง
เข้าตานะ
ไม่เอา
นี่เบาๆ
ไม่ใช่หรอ
เบาๆ โอเคพอแล้ว
เอาพอแหลกเหรอ
ได้
แล้วที่หกอ่ะ
ที่ผมก็ทิ้งเลย
แล้วพอไหมอ่ะพอไหม
พอแล้ว พอ
อ่ะแล้วไงต่อ
แล้วก็ เดี๋ยวเอาเส้นสุกยังอ่ะ
เส้น นิ่มแล้วป้าเขาว่า
โอ้ร้อนอ่ะ
โอ้ร้อนเลย
ไม่ร้อน
อ่ะ
นิ่มยัง
อืม
ไหน
นิ่มหนึบหนับ
พอแล้ว
กำลังดีเลย
ยอมพอดี เอามาทำเด็ก
เออแล้วก็มาบอกทำไงบ้างอ่ะ
เดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกิน
อืมหิว
ทำให้เสร็จก่อน เออใส่ไปใส่ไป ผัดไส้กรอก
อันนี้กินเลย
กินได้เหรอ มันยังไม่สุก
ไม่เอาให้เธอกิน
ไม่เอาเอาผัดก่อนผัดก่อน เดี๋ยวนี้เก่งนะเนี่ยทำกินเอง
แน่นอน เพราะว่า เธอทำให้เขามาตลอดแล้วไง
เพราะว่าใครสอน
เธอทำให้ทุกอย่างเขาเลยคิดว่า เขาทำให้เธอบ้างดีกว่า อันนี้เขาใส่ได้ยัง
ใส่เลย
เนี่ย
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวใส่พริกก่อน
เอาพริกก่อนเหรอ พริกก่อนมันก็เหม็นนะดิ มันฉุนน่ะ
เอาต้องฉุนอยู่ดี
เปิดนี้ได้ไหม
โอ้โห ใส่เยอะขนาดนี้ไม่เผ็ดตายหรอ
โอ้เขาชอบกินแบบแซ่บๆเขาชอบแบบแซ่บๆเลย
ฮะ ปกติเธอไม่กินเผ็ดเท่านี้นะ
นี่ พริกมีอีกใช่ไหมป้าเถอะ
โอ้โห
นี่
เผ็ดตาย เป็นไรอร่อยกันเหรอ เอออายุ โอ้โหเธอ ฉุนไปอ่ะ มาเขาผัดเองมา
งั้นจะทำให้เขากินแทนแล้วกันนะ เขาจะไม่ไหว
นี่เขาโอ้โห แล้วเธอใส่พริกเยอะอ่ะ
เยอะ
เยอะไป
A few moments later.
เสร็จแล้ว
ไหนอุ้ยน่ากินจังเลยมาเดี๋ยวเขาเทเอง
ฮะ
คน
เดี๋ยว
จะได้เห็นว่าเขาทำอะไรบ้าง
เมื่อกี้หนีไปเลยนะ
หนีส
สรุปิเป็นเขาตลอดที่ต้องเข้าไป
เพราะว่าเขาทนกลิ่น
อ่ะวางวางวาง
ฮะไอ้พริกไม่ไหวอ่ะ
โอ้ยมันจะเผ็ดน่าดูอ่ะดูพริกดิ
ดูพริกดิพริกเต็มเลยดูดินี่นี่
น่ากินอ่ะ
ลองชิมดู
เขาสั่งไม่เผ็ดหรอเมื่อกี้ ทำใส่พริกตั้งเยอะ
นิดนึงไม่เผ็ดไม่เผ็ดมาก
นิดนึงเหรอโอ้เห็นสีก็แบบแต่เขาก็กินเผ็ดได้อยู่แล้ว
ใช่
เอาพริกไปทำไม
คือมันไม่ค่อยเผ็ดเลยเขาก็เลยคิดว่าสักนิดนึงให้มันมีความ รสชาติดีขึ้นแค่นั้นเอง นิดเดียว
นิดเดียวเหรอ
นิดเดียวครับ
เฮ้ยแต่เขาว่า
นิดเดียวครับ
อะไรนะแต่เขาว่ากลัวมียาพิษอ่ะ
ไม่มียาพิษ
กลัวมียาพิษอ่ะ
เราอยู่กันมา9 ปี 10 ปีแล้วไม่เอาพงยาพิษไม่มี
เธอ เดี๋ยวเธอใส่ยาพิษให้เขาทำไงอ่ะเดี๋ยวเธอลองชิมก่อนสิว่ามันมียาพิษไหม
ไม่เธอไม่เล่นนะนั่นน่ะ
อ้าว เดี๋ยวหา
อ๋อ
อืม โอ้ยมีไหมยาพิษ
ยาพิษบ้าบ้า
กินไปเลย อ่ะอ่ะอ่ะ
เดียว
ถ้าเธอแกล้งเขา เขาก็แกล้งเธอกลับอีกนะ
เขายอมเพราะว่าคือเขาอยากให้เธอได้กินรสชาติที่อร่อยเฉยๆครับ
มันจะไม่อร่อย
ถ้าเธอไม่กินเขาโกรธนะ
ไม่กิน
ไม่นอนด้วยวันนี้เอาดิ
ใครจะไปกินพริกขนาดนี้ไม่เอา
ไม่เอา เขาไม่นอนด้วยนะวันนี้
ไม่กินไม่กิน
เมื่อกี้เขายังกินได้เลยเธอไม่เห็นเหรอเมื่อกี้ยัดใหญ่วันนี้
มันเขาไม่กินแล้ว
อ๋อไม่เอา
เอาออกไป
โอเคโอเคแต่ว่าโอเคคือนิดนึง
เพื่ออะไรอ่ะไอ้เพื่ออะไรคะ
คือมันเพื่อความอร่อย
อ่ะถ้าเธอกินอีกคำหนึ่งเขาจะกินเลยอ่ะ สัญญาเลยว่าจะกินอ่ะถ้าเธอกินอีกคำหนึ่งโอเคมานี่อ่ะ ถ้าเธอกินอีกคำนี้ อีกคำหนึ่งเขาสัญญาว่าเขาจะกินพริกหมดนี่เลย อ้าวโอ้ยเก่งมาก แล้วก็ถือหน่อยเดี๋ยวเขากินเองถือจานด้วย โอ้ยหกหมดแล้ว
ไม่เอา เอาน้ำให้หน่อย เอาน้ำให้หน่อยเอาไม่ไหวแล้ว
ฮะ เผ็ดแล้วเหรอ
เผ็ดมากด้วยน้ำตาไหลแล้ว
แล้วสรุปเขาจะได้กินไหมเนี่ย สรุปเขาจะได้กินไหม
มาเขาป้อนให้ไม่มีพริกไม่มีพริกไม่แกล้งเธอก็ได้แต่ว่าแต่เธอไม่เห็นกินสักทีนึงเขางอนแล้วเนี่ย
โอเคไม่มีพริก นี่เดี๋ยวเขาชิมอ่ะ อืม
กินน้อยจังไม่เอาอ่ะ
อืมอร่อยมาก
เขาอุตส่าห์ตั้งใจจะทำให้
แต่ว่าแต่เธอเมื่อกี้บ่นหิวไม่หรออ่ะกินเรื่อยๆเลยแต่เขาจะ นั่งเล่นโทรศัพท์หรอก
อยากให้ได้กินด้วยกันน่ะ
กินไปเลย หิวก็กินไปเยอะๆนะครับ รู้ไหม หืมจะได้โตไว
ไม่ใช่เราเผ็ดแล้ว เธอเอาน้ำให้หน่อย
ๆโอ้เล่นโทรศัพท์อยู่ไม่ว่าง
เออเผ็ดเผ็ดจริงๆเผ็ดเผ็ดมากเลย โอ้เธอ
บอกให้ไปเอาเองน้ำอ่ะ
เขาเผ็ดจริงๆ โอ้ยเผ็ด โอ้ย เขาเผ็ดจริงๆเธอเผ็ดมาก โอ้ย
แต่เขามีวิธีแก้เผ็ดอยู่นะ
โอ้ย
ไม่ต้องกินน้ำก็หายเผ็ด นี่อ่ะ
เผ็ดทั้งปากเขาหมดแล้วนะตอนเนี้ย แต่เผ็ดแล้วมันยังก็ต้องกินมันหิว
เขามีวิธีแก้เผ็ดอยู่ เธอเขาว่าเธอเสื้อมันหนาไปหรือเปล่า เสื้อมันหนาไปหรือเปล่า
ไม่เห็นแก้เผ็ดเลย ยังเผ็ดอยู่ดีอ่ะ
เนี่ยมันต้องแบบนี้ป่ะ อ่ะ
เออเขาเผ็ดอยู่ดี
ยังเผ็ดอีกเหรอ
เผ็ด เออขอน้ำ
แก้เผ็ดยังหายเผ็ดยัง
ยังเผ็ด
ยังไม่หายเผ็ดอีกเหรอ
เผ็ดมากโอ้ย เออเขาเผ็ดเราไม่เล่นนะ เขาไม่เล่นเขาเผ็ดจริงๆ
หายเผ็ดยัง
ไม่เขาเผ็ด
ยังไม่หายเผ็ดอีกเหรอ หายเผ็ดยัง
เขาไม่โอ๊ยเออเขาเผ็ดนะเราชมเขาเนี่ย
ก็เนี่ยวิธีแก้เผ็ดของเขา
ไม่ เธอเร็วๆเขาเผ็ด
อ้าว แล้วบอกเผ็ดจะใส่เสื้อทำไมอ่ะ
มันไม่เห็นช่วยเลย
นี่ไง มาแล้วเย็น น้ำไม่มีมีแต่น้ำแข็งครับ
เอออันนี้ก็ไม่เล่นนะ เอออันนี้ก็ไม่เล่น
เอาวิธีแก้เผ็ด
ไม่เล่น
นี่นะ
อะไร อะไรเดี๋ยวมาบ้านะเธอ
หลังมา
อะไรทำไมอ่ะ ทำไมเธอมันไม่ช่วยนะวิธีนี้
นี่มันช่วย
มันไม่ช่วย มันไม่ช่วยนะเธอเขาไม่เล่นนะเขาไม่อยากเขาว่าเขาไม่เผ็ดแล้ว
เออ
เขาไม่เผ็ดแล้ว
มันเผ็ดอยู่เขามีวิธีดับแก้เผ็ดนี่ไง
เอาเลยเอาน้ำแข็งมาเลยเขาไปเอาน้ำเองก็ได้มา
อ้าว ความเย็นมันช่วยเธอ
เขาไปเอาน้ำเองแล้ว
นี่อยู่เฉยๆเลย เอามือออก เอามือออกก่อน
A few moments later.
โอ้ย กินหมดแล้วนะเธอเผ็ดมากเนี่ย
เก่งมากครับ
ไม่ต้องเลยไม่ยอมช่วยเขากินเลย กินหมดจานมันก็เผ็ดร้อนไปทั้งตัวเลยอ่ะ
เอาน้ำเย็นๆไหมอ่ะ
โอ้ น้ำเย็นเมื่อกี้กินแล้วไม่เห็นช่วยเลย โอ้ ร้อนร้อน
ขึ้นไปอาบน้ำดิจะได้หายร้อน
หรอจะช่วยหรอ
ช่วย
จะช่วยจริงๆหรอ
ไป
โอ๊ยอะไร
ขึ้นไปอาบน้ำ
อะไร
ขึ้นไปอาบน้ำ